สวัสดีเพื่อนๆทาง Anything Channel นะคะ อยู่กับแอนคนดีคนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะมากันทั้งครอบครัวค่ะ อยู่กับ
แม่นางแอนค่ะ
แล้วก็พี่เอนะคะ ก็พามาเที่ยวค่ะ พี่เอเป็นคนพามาเที่ยววันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
โคกตะบันตะวันยิ้มค่ะ
ค่ะ อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นทุ่งทานตะวันค่ะ โคกตะบันตะวันยิ้มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูความสวยงามของดอกทานตะวันไปด้วยกันเลยค่ะ มีจุดถ่ายภาพมุมสูงตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายกัน พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ คุณแม่ก็กำลัง enjoy กับการ ถ่ายวิดีโอตัวเองเหมือนกัน นี่ค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ มีทั้งคนปั่นจักรยานมาเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยว แล้วก็อย่างเราตั้งใจมาถ่ายรูปค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติของคนไทยค่ะจะชอบเสี่ยงโชคนะคะ ทางเข้าก็จะมีแผงลอตเตอรี่ค่ะ มีกระต่ายให้ดูด้วยนะ กระต่ายไม่กินข้าว โคกตะบันตะวันยิ้มค่ะ by @เรือนจำกลางสุรินทร์ ท่านแม่กำลังเริงร่ากับการถ่ายรูปกับพี่เอนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินกันพอดีค่ะ อันนี้นะคะ กิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือมีสมุดบันทึกความในใจค่ะ แล้วผูกไว้กับดวงตะวันนะคะ ก็จะได้หยิบตัวนี้ค่ะ เป็นป้ายตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปผูกไว้กับหัวใจตรงนู้นนะคะ มาตอนนี้อยู่ที่ป้ายใหญ่นะคะ โคกตะบันตะวันยิ้มนะคะพระอาทิตย์ก็กำลังใกล้จะตกดินแล้วค่ะ ดอกทานตะวันเริ่มหันหลังให้พระอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ทุ่งทานตะวันสวยๆทั้งหมดนี้นะคะ เป็นฝีมือของ ทางเรือนจำกลางสุรินทร์นะคะ ดังนั้นก็คือคนที่เขามาปลูกก็จะเป็นอาจจะเป็นผู้ต้องขังนะคะ ที่เขาแบบว่ามาบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ เปลี่ยน เวลาว่างเนาะให้กลายเป็นแบบว่า ดอกไม้ที่งดงามให้พวกเราได้มาดูกันตรงนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีแค่ดอกทุ่งทานตะวันนี้นะคะ สังเกตว่าจะมีหลายอย่างมากเลย เพราะว่าตรงซุ้มทางนู้นค่ะก็จะมีเหมือนกับว่าการฝึกอาชีพนะคะ มีพวกงานศิลปะ งานเขาเรียกอะไรงานไม้ มีอาหารนะคะ แล้วก็ที่เดินผ่านมาจะเป็นฟาร์ม แล้วก็มีผักอย่างอื่นด้วยค่ะ เป็นพวกแบบการปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีพวกผักอะไรด้วยนะคะ ถือว่า เป็นหนึ่งในโครงการในพระราชดำริด้วยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ มีคนแพ้เกสรดอกไม้นะคะ จามไม่หยุดเลยต้องไปหาขนมมากินนะคะ
แก้แพ้
ในคลิปจะเจอแต่รูปแอนกับแม่นะ
กินขนม
เพราะพี่เอต้องไปแก้แพ้แล้วค่ะ อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นเขาเรียกอะไรฟางอัดรูปปั้นฟางอัดเป็นปลานะคะ และข้างหลังนะคะ ก็เป็นเหมือนรูปปั้นช้างค่ะทำจากฟางค่ะ ซึ่งฮอตมากนะคะ คนไปยืนถ่ายตรงนั้นเยอะมาก เราก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายใกล้ๆสักทีหนึ่งนะคะ สามารถขึ้นไปข้างบนได้เนาะเหมือนขี่ช้างเนาะเหมือนขี่ขึ้นหลังช้างเลยค่ะ
ค่ะ
สวยๆค่ะ
ตัวใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าตัวจริงนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูดอกไม้แล้วเหนื่อยนะคะ แวะมาซุ้มอาหารข้างหลังได้นะคะ มีคุกกี้เนาะพี่เอ มีน้ำค่ะ แล้วก็ทั้งหมดอ่ะเป็นฝีมือจากเรือนจำกลางสุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นแสดงว่าต้องเป็นฝีมือของผู้ต้องขังนะคะ เพื่อนำรายได้เข้าสู่เรือนจำด้วยค่ะ แล้วก็เป็นรายได้ให้ผู้ต้องขังด้วยนะคะ ได้บุญไปอีกค่ะปาเราไปดื่มน้ำกันค่ะ เหนื่อยกินน้ำกัน พามาดูผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ค่ะ ฝีมือผู้ต้องขังอีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ฝีมือดีมากเลยนะคะ นี่มีเขียนไว้ อันนี้เขาบอก ชุดอาหาร8ที่นั่ง ราคา 25,000 บาทค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเซตนี้เป็นเก้าอี้ที่พี่แอนนั่งอยู่นะคะ แล้วก็โต๊ะใหญ่ๆแบบนี้เลย โต๊ะกินข้าว8คนค่ะ แล้วก็แอบเห็นโต๊ะข้างๆ ตรงนี้นะคะ มีคนจองแล้ว นี่ใบจองค่ะ แล้วก็มีทำเปลด้วยนะทำหลายอย่างเลยค่ะทุกคน ก็ที่เห็นเป็นทุ่งตะวันทานตะวันเมื่อกี้นะคะ นี่ก็คือมันมาจากเมล็ดตัวนี้ค่ะ เอาไว้เพาะ แล้วก็จะเป็นต้นนี้นะคะ2สัปดาห์แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปเป็นดอกไม้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ค่ะ หอมมะลิ105ค่ะ เดินเล่นในทุ่งทานตะวันจนเหนื่อยนะคะ ตอนนี้แสงหมดแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลาไปก่อนละกันสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันได้ใหม่ทาง Anything Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนกับคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย